มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬานักศึกษาครั้งที่ 38 และการแข่งขันกีฬาอาจารย์และบุคลากร มหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 47 ร่วมชม เชียร์ และเป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง 12 แห่ง ในการแข่งขันกีฬาพระวรุณเกม ระหว่างวันที่ 17 ถึง 26 ธันวาคม 2557 พบกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
สวัสดีค่ะ ปปง ยึดทรัพย์ ยาเสพติด
อย่าตกใจหลงเชื่อเป็นอันขาด ถ้ามีผู้แอบอ้างสำนักงานปปง อย่าไว้ใจเพื่อนในโลกออนไลน์ ที่จะหลอกให้โอนเงินเป็นอันขาด ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
สปชคันที่10มีผู้ป่วยโรคหัวใจเตรียมความพร้อมไว้ด้วยเปลี่ยน
ครบ2 นาทีเช็คความด้วยค่ะ ไกลไหมคะเนี่ย
อีก500 เมตรถึงโรงพยาบาลให้เตรียมความพร้อมไว้ด้วยเปลี่ยน
ก็มันไปไม่ได้เนี่ยรออีกแป๊บหนึ่งไม่ได้หรือไง
น้องเราขวางทางเลี้ยวเขาอะ พี่ว่าเราเลี้ยวซ้ายไปก่อนไหมแล้วก็ไปหาที่กลับรถข้างหน้าเอา
เอาจริงนะพี่ ไม่รู้ว่ามีคนไข้จริงหรือเปล่า
CPR ต่อเลยค่ะ ไม่มีสัญญาณชีพแล้วเช็คชีพจรอีกทีค่ะ
ทำไมคุณไม่รับรถให้ฉัน
ส้ม
คิดเสมอว่าอาจเป็นญาติของคุณอยู่บนรถกู้ชีพที่คุณไม่หลีกทางให้ บาดเจ็บป่วยฉุกเฉินโทร 1669 ฟรีทั่วประเทศ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม RMU Channel ประจำวันพฤหัสบดีที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 สำหรับวันนี้พบกับดิฉันทัดดาวดวงจันโชติที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม พร้อมทั้งข่าวอื่นที่น่าสนใจค่ะ มาติดตามข่าวแรกกันในวันนี้นะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จัดพิธีรับมอบห้องสมุดสร้างสุข จากบริษัท TQM Insurance Broker จำกัด ในโอกาสครบรอบ 60 ปีในการก่อตั้งบริษัทค่ะ เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 ที่ผ่านมา รองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้กล่าวต้อนรับคณะผู้บริหารบริษัท TQM Insurance Broker ในโอกาสครบรอบ 60 ปี จึงได้มอบห้องสมุดดิจิทัลสร้างสุข แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โดยมอบให้แก่สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นผู้ดูแล โดยการมอบห้องสมุดดิจิทัลสร้างสุข เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประโยชน์ตอบแทนสู่สังคม โดยมีการคัดเลือกสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศ โดยคณะกรรมการผู้กำกับดูแล สำหรับห้องสมุดดิจิทัลสร้างสุข มีองค์ประกอบหลัก 3 อย่างคือ 1. แท็บเล็ต 2. แอปพลิเคชันสร้างสุข 3. Rinbox โดยผู้ใช้สมาร์ทโฟนสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ทั้งในระบบ Android และ iOS เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นิสิตนักศึกษา และประชาชนที่สนใจในการอ่านหนังสือ โดยไม่ต้องยืมหนังสือออกจากห้องสมุด นอกจากนี้บริษัท TQM พร้อมด้วยพันธมิตร ยังได้มอบอุปกรณ์ Rinbox แท็บเล็ต และแอปพลิเคชัน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของห้องสมุดดิจิทัลสร้างสุขไว้ให้ใช้งาน พร้อมสาธิตการทำงาน โดยผู้สนใจสามารถเข้าใช้บริการได้ที่สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ และสามารถนำสมาร์ทโฟน เชื่อมต่อระบบ Wi-Fi ห้องสมุดดิจิทัลสร้างสุข เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน และหนังสือได้ตามความต้องการค่ะ ค่ะมาติดตามข่าวที่ 2 นะคะ ในช่วงนี้ ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองราชภัฏศรีสวัสดิ์ได้ออกมาให้บริการในการฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอตีบ ให้กับบุคลากรและนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนอกสถานที่ค่ะ ในวันนี้ที่บริเวณชั้น 1 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองราชภัฏศรีสวัสดิ์ได้ออกมาให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอตีบ ให้กับบุคลากรและนักศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โดยทางกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ จัดสรรวัคซีนป้องกันโรคคอตีบฟรี ระหว่างวันที่ 13 ตุลาคม ถึง 13 พฤศจิกายน 2557 ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา 9 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 16 นาฬิกาให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยที่มีอายุระหว่าง 20-50 ปี ทุกสิทธิการรักษาเพื่อภูมิคุ้มกันต่อโรคคอตีบ สำหรับโรคคอตีบเป็นโรคติดต่ออย่างเฉียบพลัน พบได้ทั่วโลก มักระบาดในฤดูหนาวถึงต้นฤดูร้อน และพบมากในเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี ส่วนทารกแรกเกิดในช่วง 6 เดือนแรก หลังคลอดจะมีภูมิต้านทานผ่านรกมาจากแม่ โรคคอตีบนี้จะมีอาการภายหลังได้รับเชื้อ 2-5 วัน จะมีการอักเสบที่ปาก คอ กล่องเสียง จมูก ต่อมทอนซิล ซึ่งเกิดเป็นแผลที่มีเยื่อสีเทาปกคลุมอยู่เป็นปื้น เจ็บคอ ต่อมน้ำเหลืองที่บริเวณคอจะบวมและนิ่ม ทำให้กลืนและหายใจลำบาก เชื้อโรคสามารถปล่อยสารพิษออกมา แล้วซึมเข้าสู่กระแสโลหิต ทำให้มีผลเสียต่อระบบประสาท สายตาพร่า มองเห็นภาพเป็นสองชั้น ตาเหล่ น้ำลายไหล เคลื่อนไหวแขนขาไม่ได้ นอกจากนี้สารพิษยังทำให้กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ หัวใจเต้นแรง เร็ว ไม่สม่ำเสมอ เกิดหัวใจวายและเสียชีวิตได้ ดังนั้นศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองราชภัฏศรีสวัสดิ์จึงออกมาให้บริการนอกสถานที่เพื่อฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอตีบให้กับบุคลากรและนักศึกษาในครั้งนี้ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากบุคลากรและนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเป็นอย่างดีค่ะ ค่ะและข่าวสุดท้ายในช่วงนี้นะคะ ทางฝ่ายวิชาการคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้ประชุมเตรียมความพร้อมการดำเนินกิจกรรมทางวิชาการ เพื่อพัฒนาการศึกษาให้ดียิ่งขึ้นค่ะ เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 ที่ผ่านมา ที่ห้องประชุมชั้น 1 อาคารเฉลิมพระเกียรติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี รองศาสตราจารย์พนิตา สุนทรชัย รองคณบดีฝ่ายวิชาการ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการดำเนินงานฝ่ายวิชาการของคณะ ในการเตรียมความพร้อมการจัดกิจกรรมต่างๆ ภายใต้การดำเนินงานในปีงบประมาณ 2558 อาทิ การกำหนดการจัดโครงการแนะแนวการศึกษาต่อ ในกลุ่มโรงเรียนร้อยแก่นสารสิน ซึ่งประกอบด้วยจังหวัดร้อยเอ็ด ขอนแก่น มหาสารคาม และจังหวัดกาฬสินธุ์ ในระหว่างวันที่ 12-15 มกราคม พุทธศักราช 2558 การจัดพิธีลงนามบันทึกตกลงความร่วมมือกับบริษัท CPO จำกัดมหาชน เพื่อความร่วมมือสนับสนุนการศึกษา การจัดโครงการพัฒนาบุคลากรคณะวิทยาการจัดการ ในระหว่างวันที่ 6-8 มกราคม 2558 การแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานด้านต่างๆ เพื่อให้การบริหารจัดการโครงการ และการดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีการวัดและประเมินผลการจัดงานต่างๆ และการรายงานความก้าวหน้า โดยการประชุมครั้งนี้มีบุคลากรเข้าร่วมประมาณ 10 คน และจะได้จัดประชุมเพื่อติดตามผลการดำเนินงานอีกครั้งในช่วงเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ค่ะและนี่ก็คือความน่าสนใจนะคะที่ทางทีมข่าว RMU Channel ได้นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้สำหรับวันนี้ดิฉันทัดดาวดวงจันโชติพร้อมทั้งทีมงานกลุ่มงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ทูลเถิดชาติศาสนาองค์มหาราชันราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม
ทางเราจะลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศนะครับไปจากเพชรบูรณ์
24 ชั่วโมง คือพันธสัญญาที่สพช.หรือสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ตั้งใจที่จะให้บริการช่วยเหลือชีวิตผู้คน ทันทีที่เกิดเหตุร้ายแรงฉุกเฉิน โทรแจ้งสายด่วน 1669 ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ ลมชัก ตกต้นไม้ ถูกงูกัด อุบัติเหตุ โรคประจำตัว ช็อกกระทันหัน แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือผู้พบเห็น สามารถโทร 1669 ทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญงานด้านช่วยชีวิต รวมถึงอุปกรณ์ และเครื่องมือทางการแพทย์ จะเข้าไปช่วยเหลือชีวิตได้อย่างทันท่วงที ทุกที่ทุกเวลา
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬานักศึกษาครั้งที่ 38 และการแข่งขันกีฬาอาจารย์และบุคลากร มหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 47 ร่วมชม เชียร์ และเป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง 12 แห่ง ในการแข่งขันกีฬาพระวรุณเกม ระหว่างวันที่ 17-26 ธันวาคม 2557 พบกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม